สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิมาพามาเก็บผักในสวนนะจ้า เก็บมะเขือ เก็บยอดผัก แล้วก็ผักชีลาวนะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้า มะเขือ มีคนสั่งมะเขือนะจ้า หน่วยเดียวก็สุกอิ่มแล้วจ้า ปู้นอีกหน่วยหนึ่ง นี่จ้า เขือ นี่ก็ตัดเลย แถม เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาเก็บยอดกระทกลกจ้ะ ยอดเสาวรส เดี๋ยวไปเบิ่งในสวนกันก่อนจ้า เบิ่งในสวนกันก่อนว่า ผักพอเก็บหรือยัง ผักชีจ้ะ ผักชี ชีลาว ยังต้นเล็กอยู่ นี่จ้ะ พาไปเก็บยอดกระทกลกกัน กะต่าน้อยคือเก่าจ้า มา เก็บยอดกระทกลกกัน ต้องใส่ที่หนีบที่ตัด บ่ถนัดพี่น้อง นี่ยอดหนึ่งข้างบน มันเป็นยอดอวบๆ จ้ะ เป็นยอดอวบๆ เลยเนาะ ผักปลอดสารจ้า เก็บอยู่ในสวน ปลูกเองเก็บเอง หักได้แล้ว โอ้ย ยอดจะมาสูงแท้พี่น้อง เนี่ย ได้ยอดไหม จะได้ยอด จะขึ้นสูง ต้องเด็ด เด็ด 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 พี่น้องเด็ด ยอดอวบอวบ แต่ลวกแซ่บ แต่ก่อนหนูก็บ่เคยกินหรอกจ้ะ อาว่าลวกกับแจ่วแซ่บแซ่บ กับน้ำพริก ลวกกินกับน้ำพริก ปลูกต้นเดียวเด้จ้ะนี่ ปลูกต้นเดียว แตกพุ่ม ยอดผักเต็มตะกร้า ไปต่อ จ้า ยอดผัก ปลูกเอง ปลอดสารจ้ะ เบิ่งยอด งามงาม บ่เกิดดอกให้จักเทื่อ ทันถึงเวลาบ่ เอาแต่ปลูกนะ เฟื่อยไปทั่วแล้วยอดนี่ เขี้ยนี่ มีแมงเต่าด้วย จะได้ดึงมันเครือขึ้นข้างบน รากอยู่ข้างล่าง มันยอด หลายเด้อจ้ะ นี่ กะต่าน้อย เก็บผัก ผักขมต้นหนึ่ง เก็บไปนำยอด ผสมผสานผักสวนครัว ผักสวนครัว ผักขมนี่ดีเด้พี่น้อง บำรุงสายตา แต่ก่อนมีหลายต้น กินบ่ทันออกดอก แก่ถิ่ม ตัดไปก่อน ได้แล้วจ้า มันยอดผักทั้งเทิงอยากเก็บถึงบ่พี่น้อง เก็บบ่ถึงเลยนี่ ยอดหนึ่ง โอ้ หลายคัก กระทกลก ผักเต็มกะต่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ผักเต็มกะต่าแล้ว จะเก็บผักชีจักหน่อย พอเก็บไปฮะ ทันได้ใหญ่ปานใดเด้เนาะ รอโตอีกนิดก็ดีเลยนี่ รอให้เขาโตอีกนิด นี่ อันนี้มีคนสั่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวโฉมนำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีจ้า เก็บผักได้เต็มตะกร้าแล้ว เป็นตาฮักปะจ้ะ ตะกร้าเก็บผัก แต่ก่อนเป็นตะกร้าเก็บเห็ด ตอนนี้เห็ดไม่มีแล้วก็เก็บผักไปก่อน เดี๋ยวไว้จะพามาเก็บเห็ดอยู่ฟาร์มน้อยๆ ของเฮานะจ๊ะ ฟาร์มน้อยๆ ของสาวโฉม สวัสดีจ้า